เด็ดผมกับพลือฮอกกี้ติดวอน ยืมลงตีล่วงไม่ติดลงพลือแล้ว นี่โยมสามคนเป็นใครมาจากไหน ข้าปนี้เลยพ่อหลวงเด่นน้อง น้องไหน คือพวกเราสามคนเนื่องจากว่าโจรเลยครับ ใช่ลูกจนนะครับ อ๋อจนครับแปลว่ามาพึ่งพ่อหลวงในวัด อ๋อจะมาพึ่งฉันในวัดครับ คือแบบว่าถ้าอยู่ได้อยู่เลย อ๋ออีมาอยู่ในวัดนั่นแหละครับ คือพวกเราเนี่ยอาจารย์เป็นพรานป่า หาของอะไรไม่ได้แล้วก็มาพึ่งอาจารย์อยู่ในวัด อันนี้อาจารย์พิจารณารับพวกเราเข้าวัดด้วย ทำได้ได้เป็นสัปเหร่อหลวงไม่ได้เป็นนะ กูเป้าได้เป็นในเรื่อง <coughs> อ๋อโบเตอร์สามคนนี่มาอยู่ในวัดนะลูกครับหาได้ลูกพอมายิกมาหลาย แต่ก่อนที่พอจะรับเตอร์ตั้งสามคนมาอยู่ในวัด พออีตามเตอร์สามคนมาโบสู้มีความรู้เกี่ยวกับธรรมะมั้งไหม ให้พ่อหลวงตามนี่กับพวกเราตอบได้หมด พ่อหลวงตามมาเลย อาจจะตามไปทีละคนนะนายทองก่อน พุทธังสรณังคัจฉามิคืออะไร พุทธังสรณังคัจฉามิคือเรามีพระพุทธองค์เป็นที่พึ่งครับ โอ้เก่งหันบอกขึ้นเปลี่ยนนุ่งกันหลวง นายแก้ว ครับ ธัมมังสรณังคัจฉามิคืออะไร มนุษย์เรามีธัมมังเป็นที่พึ่งครับ พึ่งไสลูกธัมมัง แทนแมงดาเลยหลวง เฮ้ยทิ่มน้ำชุบช่องเหมือนนั่นนี่ คนเหลืองกันแล้ววัน ธัมมังนี่คือธรรมะอาจารย์ ธรรมะคือคำสั่งสอนของพระพุทธองค์เป็นขี้ผึ้ง ที่พึ่ง อ๋อ ให้รู้ขี้ผึ้งหน่อย นายโถ ครับ สังฆังสรณังคัจฉามิคืออะไรอะ สังฆังสรณังคัจฉามิ หัน คือมนุษย์เรามีสังฆังเป็นที่พึ่ง เนี่ยไปพึ่งมันไสสังฆัง ไว้เก่าเลยหลวง <laughs> ตามโบลูกกูโนราได้ติดอีตายโหง เราโบลูกกูหนังไม้งานกับคนๆ นอนเขาสังฆังที่รังไข่ ใช่ไหมดิน มันสบายอุรา สังฆังนี่คือพระสงฆ์นายโถ อ๋อ สังฆังนี่คือพระสงฆ์ อ๋อ นี่สังฆังกับพระสงฆ์นี่แห่งเดียวกัน แห่งเดียวกัน จริงไงครับ ใช่ นี่พระสงฆ์มาจำพรรษาที่รังไข่กูแป๊บดู มาจำพรรษา กูบนไม่ไป บนไม่ไป นี่กูสีมาบนไปธุดงค์สองแล้ว นี่มาปกรถตั้งคุณแข่งเซ่นะนี่ปรีดอะ ฉันเล็บแล้วอะ นายทองได้ นายแก้วจะได้ นายโถพ้น โบเธอสามคนเนี่ยอาราธนาศีลได้ไหม ผมได้ครับ นายแก้วได้ไหมลูกอาราธนาศีล ผมบอกอาจารย์ตรงๆ ว่าไม่ได้ ไม่ได้ก็รับ นายโถลูกอาราธนาศีลได้ไหม คนเราพ่อหลวง คือในพุทธศาสนาถ้าอาราธนาศีลไม่ได้เป็นเรื่องน่าอายที่สุด คนเราเกิดในพระพุทธศาสนาต้องอาราธนาศีลให้ได้ ใครที่อาราธนาศีลได้เป็นเรื่องน่าอายที่สุด แสดงว่านายโถอาราธนาศีลได้ ไม่เนี่ย ผมยืนอายเนี่ย กูนึกว่าได้ เอาถ้าทำเหมือนนายแก้วนายโตอาราธนาศีลไม่ได้ พ่อจะให้นายทองนำ ให้ผมนำมายัน ใช่แล้ว <laughs> ในที่สุดคุณทั้งสองก็ต้องปล่อยสอนร้านท้ายผมจนได้ <laughs> อ๋อ จากกูปล่อยไปโรงเตียมระดูด อ๋อ กูก็ปล่อยไปโรงเตียมพาลีน้อยตรงนั้น นายทองนำลูกนะ จับบนน้อย ไม่ใช่นำไปจับปลากัด นำอาราธนาศีล ครับ หูได้ดังฟังให้ชัด เลยจัน เริ่มลูกครับ <coughs> มะยัง ภันเต นั่นแหละ นั่นแหละ โอ้ ไม่ต้องแล้วลูก เฮ้ย นั่นน่ะ ฉันว่านั่นแหละ คือมันตกตองแล้วมัน ขึ้นต่อลูก ขึ้นต่อ ขึ้นต่อ ตอนไหน จัน ตอนไหน ไอ้ได้ เห็นตอนว่าขึ้นต่อในตอนไหน ไม่ใช่ ขึ้นอาราธนาศีลต่อ ไม่ใช่ขึ้นลูกต่อ ไอ้ต้องอะกวนมันมากกวนเลย นายแก้วนายโตครับ เอาเริ่มลูกครับ มะยัง ภันเต มะยัง ภันเต มะยัง ภันเต วิสุง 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 รักขะณัตถายะ รักขะณัตถายะ วิสุงรักขะณัตถายะ ติสะระเณ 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 นะ นะ นะก็ไม่หลุดเนี่ย ไม่ลบ ติดเปรตอยู่วันนั้น ตุ๊ด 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 ตกแล้ว ตกแล้ว ตุ๊ด ตกแล้ว ตกแล้ว ตุ๊ด เฮ้ย ตุ๊ด มะยัง ภันเต ลบมาถึงพระแล้วเล่า เห็นไหม มันโตได้ตึงดูดละกู มะยัง ภันเต มะยัง ภันเต มะยัง ภัน